กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูในส่วนของผู้ตรวจราชการจากกรมปศุสัตว์ค่ะก็ได้มีการแนะนำนะคะสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ในช่วงฤดูฝนนี้ค่ะหลังจากที่ท่านได้มีการลงพื้นที่นะคะติดตามงานที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ นายพรชัยชำนาญพูดผู้ตรวจราชการกรมปศุสัตว์ได้ลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดอุทัยธานีเพื่อติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินงานโครงการตามแผนงานพร้อมทั้งได้กล่าวเตือนประชาชนว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกชุกทำให้อากาศมีความชื้นจึงเป็นปัญหาต่อสุขภาพสัตว์โดยรวมเพราะฉะนั้นเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ควรที่จะต้องเอาใจใส่ดูแลสัตว์เลี้ยงเบื้องต้นก็คือเรื่องของสุขาภิบาลของสัตว์ที่เลี้ยงเอาไว้เช่นไก่เป็ดฝนที่ตกชุกจะทำให้เกิดปัญหาโรคระบาดได้ง่ายโดยเฉพาะโรคทางเดินหายใจ การแก้ปัญหาจะต้องดูแลเรื่องสถานที่เลี้ยงสัตว์ยกให้สูงไม่ให้มีน้ำขังมีตาข่ายกันยุงสัตว์ปีกหากถูกยุงรบกวนก็จะทำให้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนจะทำให้สุขภาพทรุดโทรมและจะทำให้เกิดปัญหาโรคแทรกตามมาได้ง่ายเช่นโรคนิวคาสเซิลโรคอหิวาโรคหลอดลมสัตว์ปีกก็จะป่วยถึงตายได้ส่วนโคและกระบือถ้าอยู่ในสภาวะที่ฝนตกมีน้ำแช่ขังในคอกหรือตามทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ก็จะมีปัญหาโรคปากและเท้าเปื่อยโรคคอบวมได้เพราะฉะนั้นการย้ายไปอยู่ในที่ดอนพร้อมทั้งเตรียมเสบียงอาหารให้เพียงพอก็จะช่วยเรื่องของปัญหาสุขภาพสัตว์ได้ด้วย อย่างไรก็ตามถ้าหากพบว่าสัตว์ล้มตายผิดปกติขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อพิสูจน์ซากอันเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อในสัตว์ไม่ควรชำแหละเนื้อไปรับประทานซึ่งจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ เกษตรสมุทรสงครามนะคะได้มีการรายงานความคืบหน้าสำหรับกรณีการแก้ไขปัญหาเรื่องของลิ้นจี่ค่ะแม้ว่าปีนี้นะคะในจังหวัดสมุทรสงครามจะไม่มีการผลิตลิ้นจี่ก็ตามค่ะ นายอาจชัยชันเลี้ยงประยูนเกษตรจังหวัดสมุทรสงครามได้เปิดเผยนะคะว่าตามที่ทางจังหวัดสมุทรสงครามโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามได้ขอความอนุเคราะห์จากกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการศึกษาวิธีการแก้ไขปัญหากรณีลิ้นจี่ไม่ออกดอกและติดผลผลิตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกซึ่งกรมวิชาการเกษตรจึงได้มอบหมายให้สถาบันวิจัยพืชสวนเขตจตุจักรและสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรที่ห้าจังหวัดชัยนาทลงพื้นที่สวนลุงบุญธรรมแดงสกุลเกษตรกรตำบลเหมืองใหม่อำเภออัมพวาโดยสอบถามข้อมูลพื้นฐานเช่นการดูแลสวนการใส่ปุ๋ยลิ้นจี่ตลอดจนปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการออกดอกของลิ้นจี่เพื่อนำข้อมูลทั้งหมดไปกำหนดกรอบแนวทางการดำเนินการวิจัยแก้ไขปัญหาลิ้นจี่สมุทรสงครามต่อไป เกษตรสมุทรสงครามกล่าวเพิ่มเติมว่าถึงแม้ว่าปีนี้เกษตรกรจะไม่มีผลผลิตลิ้นจี่ออกสู่ท้องตลาดแต่เกษตรกรก็ต้องมีการดูแลตัดแต่งกิ่งเหมือนหลังเก็บเกี่ยวผลซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่เกษตรกรควรปฏิบัติอย่างยิ่งเพราะจะส่งผลถึงปริมาณและคุณภาพลิ้นจี่ในฤดูกาลถัดไปด้วย ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในจังหวัดปราจีนบุรีนะคะและทำให้น้ำป่าไหลหลากส่งผลให้น้ำเสียจากลานมันค่ะไหลลงไปในบ่อปลาและก็ทำให้ปลาตายเป็นจำนวนมากค่ะ นางผลโตโยกอายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะชาวบ้านตำบลลานตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีได้เปิดเผยค่ะว่าหลังจากที่ลูกไก่เนื้อที่เลี้ยงไว้ได้ประมาณอาทิตย์เศษกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวได้ตายลงหลังจากมีฝนตกลงมาอย่างหนักและได้ไหลหลากเข้าท่วมในพื้นที่ทำให้ลูกไก่ตายยกเล้าไปแล้วนะคะเมื่อช่วงเช้าก็กำลังนำอาหารไปเลี้ยงปลาในบ่อหลังบ้านก็ต้องตกใจอีกเมื่อเห็นปลาตายลอยเต็มบ่อจึงได้แจ้งให้กับผู้สื่อข่าวทราบและจากที่ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณบ่อเลี้ยงปลาหมู่ สิบสาม ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีก็พบคนงานกำลังช่วยกันนำปลาที่ลอยตายทั่วบ่อและกำลังส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณขึ้นจากน้ำเป็นจำนวนมากและที่ขาดอากาศหายใจก็กำลังลอยหัวขึ้นเหนือน้ำอีกเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน ขณะที่บ่อของคุณลำไยจันทร์ประเสริฐนะคะอายุ ห้าสิบเก้า ปีซึ่งมีบ่อเลี้ยงปลาเช่นเดียวกันก็ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะปลาที่เลี้ยงเป็นปลามีราคาอย่างเช่นปลาจระเม็ดปลาดุกและกบจำนวน หกพัน กว่าตัวตอนนี้ก็กำลังขาดอากาศหายใจค่ะ นางผลเจ้าของบ่อปลากล่าวนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้ปลาในบ่อที่เลี้ยงไว้ตายเป็นเบือเช่นนี้เนื่องจากว่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเมื่อสองวันที่ผ่านมาทำให้น้ำป่าไหลหลากเข้าพื้นที่และน่าจะเอาน้ำเสียจากลานมันสำปะหลังที่อยู่ใกล้เคียงลงไปในบ่อปลาด้วยเนื่องจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็เคยเกิดเหตุการณ์มาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งในครั้งนั้นคิดว่าเป็นเพราะน้ำขึ้นหรือปลาอาจน็อกน้ำจึงทำให้ปลาตายทั้งบ่อและไม่ได้แจ้งหน่วยงานใดให้ทราบหลังจากนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็นำปลามาปล่อยอีกจำนวน หนึ่งหมื่น กว่าตัวและมาปีนี้ก็เป็นอีกหลังจากที่มีการนำน้ำมาดมมีกลิ่นคล้ายมันตากแห้งซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นน้ำที่ไหลมาจากลานมันอย่างแน่นอน จากนั้นนะคะก็ได้ประสานไปยังเจ้าของลานมันสอแสงชัยโดยมีนายชูชีพศรีสมเป็นเจ้าของออกมาดูบริเวณที่เกิดเหตุพร้อมด้วยผู้นำหมู่บ้านองค์การบริหารส่วนตำบลลาดตะเคียนอบต.อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีและนายบุญลือภูลดำริหัวหน้าประมงอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีได้ออกมาพูดคุยแก้ไขเบื้องต้นให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการพูดคุยนายชูชีพเจ้าของลานมันดังกล่าวยอมที่จะชดใช้ค่าเสียหายปลาที่ตายทั้งหมดให้กับนางผลและจะได้ปรับปรุงบริเวณโดยรอบลานมันไม่ให้สร้างผลกระทบต่อไปซึ่งก็สร้างความพอใจให้กับทั้งสองฝ่ายเป็นอย่างดีหลังจากนั้นหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะก็ได้แนะนำให้มีการพ่นน้ำและออกซิเจนและใช้สาร เอ็ม ซี เทลงในบ่อเพื่อสร้างออกซิเจนให้กับน้ำเพื่อให้ปลาที่เหลือยังเยียวยาได้ในขั้นต้นตอนนี้ค่ะ ไปกันที่จังหวัดชัยนาทนะคะที่นั่นค่ะเขาได้มีการจัดงานมหกรรมสุขภาพเกษตรกรและลดต้นทุนการผลิตนะคะเพื่อเป็นการให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะในการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดต่อสุขภาพและก็เรื่องของต้นทุนการลดต้นทุนในการผลิตพืชค่ะ นายจำลองโพสุผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะคะเป็นประธานในพิธีเปิดมหกรรมสุขภาพเกษตรกรและการลดต้นทุนการผลิตณวัดสกุณารามตำบลบางขุดอำเภอสักขบุรีจังหวัดชัยนาทโดยนายถุงเงินกลาดสุขนายกเทศมนตรีตำบลบางขุดได้บอกนะคะว่าประชาชนในตำบลบางขุดส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาซึ่งเป็นอาชีพที่เสี่ยงที่จะติดสารกำจัดศัตรูพืชจากข้อมูลการเจาะเลือดเกษตรกรพบว่ามีสารกำจัดศัตรูพืชตกค้างในร่างกายในระดับเสี่ยงและไม่ปลอดภัยถึงร้อยละสามสิบ และยังต้องทำงานหนักทำให้เกิดอาการปวดกล้ามเนื้อโดยเฉพาะโรคปวดหลังและปัจจุบันเกษตรกรมีผลกำไรน้อยเนื่องจากมีต้นทุนการผลิตสูงโดยเฉพาะการใช้กำจัดศัตรูพืชและปุ๋ยเทศบาลบางขุดจึงร่วมกับสาธารณสุขและเกษตรในระดับจังหวัดอำเภอและตำบลร่วมกันแก้ไขปัญหาเพื่อให้เกษตรกรมีความรู้ในการป้องกันอันตรายต่อสุขภาพและลดต้นทุนการผลิตพืชโดยมีเครือข่ายอสมและกลุ่มเกษตรกรเป็นแกนนำโดยมีการจัดตั้งคลินิกสุขภาพเกษตรกรแบบครบวงจรการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้และลดต้นทุนการผลิตพืชณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางขุด กิจกรรมในงานมหกรรมในครั้งนี้นะคะก็จะมีทั้งเรื่องของการตรวจเลือดเกษตรกรหาสารพิษตกค้างในร่างกายการบรรยายเรื่องสมุนไพรล้างพิษสารกำจัดศัตรูพืชการสาธิตการอบสมุนไพรล้างพิษกายบริหารสิบท่าลดอาการปวดหลังการบรรยายเรื่องการลดต้นทุนการผลิตพืชเช่นการเตรียมดินการลดอัตราเมล็ดพันธุ์พืชการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเหมาะสมและการใช้สารชีวพันธุ์ทดแทนการใช้สารเคมีค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะก็ได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาถึงหนึ่งล้านตัวค่ะและก็ได้ร่วมกันปลูกป่าชายเลนด้วยนะคะหวังที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ป่าชายเลนในส่วนของมูลนิธิชัยพัฒนาอำเภอสิงหนครค่ะ นายกฤษดาบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำตามโครงการพัฒนาและฟื้นฟูป่าชายเลนของมูลนิธิชัยพัฒนาหมู่ที่สองตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์สร้างอาชีพและรายได้แก่เกษตรกรในพื้นที่ นายก่อซีอูเซงผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์อัดสิทธิ์ดีจำกัดได้กล่าวว่าพื้นที่ป่าชายเลนของมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านแหลมสนหมู่ที่สองตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาปัจจุบันมีเนื้อที่พื้นทั้งสิ้น สี่สิบ ไร่เศษเริ่มแรกเดิมทีเป็นพื้นที่ที่มีสภาพเป็นป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งที่อาศัยแหล่งหลบภัยแหล่งอาหารแหล่งสืบพันธุ์และแหล่งอนุบาลวัยอ่อนของสัตว์น้ำหลากหลายชนิดตลอดจนเป็นแหล่งกำบังคลื่นลมได้ดีต่อมาป่าชายเลนได้ถูกบุกรุกแผ้วถางทำลายเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทำให้สภาพป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์กลับกลายเป็นพื้นที่ว่างเปล่าตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก โครงการปลูกป่าชัยพัฒนาแม่ฟ้าหลวงได้เริ่มเข้ามามีบทบาทในการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลนจนถึงปัจจุบัน และสืบเนื่องจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีกระแสรับสั่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาทรงปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในพื้นที่ป่าชายเลนของมูลนิธิชัยพัฒนาในพื้นที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาทั้งสองแห่ง คือที่บ้านแหลมหมู่ห้าตำบลปากรอและที่บ้านแหลมสนหมู่สองตำบลหัวเขา สำหรับกิจกรรมในวันนี้จังหวัดสงขลาได้ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองสิงหนครส่วนราชการกรมประมงในจังหวัดสงขลาสหกรณ์ออมทรัพย์อาสิทธิจำกัดและชมรมฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าชายเลนตำบลหัวเขาร่วมกันจัดกิจกรรม นอกจากนี้ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งสงขลายังได้สนับสนุนพันธุ์กุ้งแชบ๊วยจำนวนหนึ่งล้านตัวพันธุ์ปูทะเลจำนวน หนึ่งหมื่น ตัวพันธุ์ปูแสมจำนวน ห้าพัน ตัวสถาบันวิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งและธนาคารปูทรัพย์อนันต์ตำบลหัวเขาสนับสนุนพันธุ์ปูม้าจำนวน สามหมื่น ตัวและปลากระพงขาวจำนวน หนึ่งหมื่น ตัวและในโอกาสเดียวกันประธานในพิธีพร้อมแขกผู้มีเกียรติได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนในพื้นที่อำเภอสิงหนครและร่วมการปลูกป่าชายเลนท่ามกลางสายฝนอีกด้วย จากปัญหาความยากจนและขาดโอกาสในการดำเนินชีวิตนะคะก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่สูงบริเวณดอยตุงค่ะก็ได้มีการเรียกว่าปลูกพืชเสพติดนะคะรวมถึงการแผ้วถางพื้นที่ป่าซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของสมเด็จย่านะคะทรงมีพระราชดำริที่จะนำผืนป่ากลับคืนสู่ดอยตุงค่ะและนี่ก็เป็นที่มานะคะของโครงการพัฒนาดอยตุงและก็ได้ถูกเลือกให้เป็นต้นแบบในการพัฒนาอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าต้นน้ำซึ่งก็มีผลต่อเนื่องนะคะในเรื่องของการป้องกันภัยพิบัติต่างๆด้วยค่ะวันนี้ทีมงานของเรานะคะก็ได้ทำรายงานพิเศษที่มีชื่อว่าดอยตุงโมเดลต้นแบบลดความเสี่ยงภัยพิบัติเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
โครงการพัฒนาดอยตุงจังหวัดเชียงรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บนพื้นที่ประมาณ เก้าหมื่นสามพันห้าร้อยสิบห้า ไร่ ให้ประโยชน์แก่ชาวบ้านใน ยี่สิบเก้า หมู่บ้าน กว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน ประกอบด้วย หก ชนเผ่า ที่ไม่มีสัญชาติและยากจน ไม่มีโครงสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานใดๆจากภาครัฐ และมีการปลูกพืชเสพติด รวมทั้งบุกรุกผืนป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอย ครั้นเมื่อสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนดอยตุงเป็นครั้งแรก เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบ และทรงเล็งเห็นว่าปัญหาคือความยากจนและการขาดโอกาสในการดำรงชีวิต จึงทรงมีพระราชดำริที่จะนำผืนป่ากลับคืนสู่ดอยตุง ซึ่งนับเป็นการให้โอกาสคนทุกหมู่เหล่า ไม่ว่าเชื้อชาติ ศาสนา หรือสัญชาติใด ทำให้ชนกลุ่มน้อยต่างๆมีความหวังจนสามารถพึ่งพาตนเอง และทำให้คนกับป่าอยู่ร่วมกันได้ นายพงศักดิ์อภิสวัสดิ์สุนทร นักพัฒนาสังคม สำนักงานประสานงานโครงการพัฒนาดอยตุง ซึ่งเป็นคนเกิดและเติบโตในพื้นที่เล่าว่า การปลูกป่าในพื้นที่กว่า หนึ่งแสนไร่ของดอยตุง คือจุดเริ่มต้นของการคืนความสมบูรณ์ ที่ปัจจุบันกลายเป็นป่าต้นน้ำ ป่าเศรษฐกิจ และป่าใช้สอยที่อุดมสมบูรณ์ หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนบนดอยตุงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปัจจุบันชาวบ้านมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน บาท ซึ่งทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านดีขึ้นมาก นายพงศักดิ์เล่าต่อว่า ช่วงแรกที่มีโครงการปลูกป่าในพื้นที่ก็ปรากฏว่าชาวบ้านก็ถอน เพราะถือว่ามาปลูกในที่ทำกินของพวกเขา อีกทั้งไม่เชื่อว่าโครงการจะอยู่กับพวกเขาในระยะยาว จนกระทั่งสมเด็จย่าทรงสร้างพระตำหนักดอยตุง ชาวบ้านเชื่อว่านั่นคือสัญลักษณ์ที่โครงการจะอยู่กับพวกเขาในระยะยาว และโครงการพัฒนาดอยตุงก็เริ่มอย่างจริงจังเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบันพื้นที่ส่วนใหญ่ของดอยตุง เป็นทั้งพื้นที่ป่าและที่ทำกินของชาวบ้าน ซึ่งผลผลิตจากป่าบนเทือกเขาดอยตุงนั้น มีทั้งกาแฟพันธุ์อาราบิก้าที่ปลูกใต้ต้นแมคคาเดเมีย กาแฟที่นี่ได้ชื่อว่ามีคุณภาพเยี่ยมแห่งหนึ่งของประเทศไทย ส่วนแมคคาเดเมียก็นำสายพันธุ์มาจากฮาวาย และขณะนี้กำลังทดลองปลูกชาน้ำมัน ซึ่งคาดว่าจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่ง ที่นำรายได้มาสู่ชาวดอยตุง เหล่านี้เป็นต้นแบบของชาวบ้านและป่าที่อยู่อย่างพึ่งพากันอย่างมีความสุข ช่วงเวลาเพียง ยี่สิบห้า ปีนอกจากการเปลี่ยนแปลงพื้นที่จากเขาหัวโล้น จากการเผาถางป่า การปลูกพืชเสพติด กลายเป็นพื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์อย่างที่เห็น ดอยตุงจึงกลายเป็นโมเดลของการพัฒนาอย่างยั่งยืน มีองค์ความรู้ให้คนมาศึกษา เผยแพร่ และนำรูปแบบไปพัฒนาชุมชนและเศรษฐกิจด้านอื่นๆ นายพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผล ประธานคณะกรรมการบริหารกองทุนส่งเสริมการประกันภัยพิบัติ กล่าวภายหลังการนำคณะผู้บริหารกองทุน และสื่อมวลชนเยี่ยมชม และศึกษาโครงการพัฒนาดอยตุง พื้นที่ทรงงาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายว่า โครงการพัฒนาดอยตุงมีความสำคัญ และเป็นประโยชน์ต่อการวางยุทธศาสตร์ บริหารจัดการทรัพยากรน้ำ เนื่องจากคณะกรรมการยุทธศาสตร์ เพื่อวางระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ หรือกยน ได้เลือกเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าต้นน้ำ ซึ่งมีผลต่อเนื่องไปถึงการป้องกันภัยพิบัติในระดับต้นทางอย่างแท้จริง และจากการเยี่ยมชมศึกษาโครงการพัฒนาดอยตุงในครั้งนี้ ได้ก่อให้เกิดความรู้และความเข้าใจในกระบวนการเตรียมการป้องกันภัยพิบัติครบวงจร จากต้นน้ำสู่ปลายน้ำ เพื่อลดความเสี่ยงจากอุทกภัย ซึ่งจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นในการลงทุนของนักลงทุน ทั้งคนไทยและต่างชาติให้กลับคืนมาอย่างยั่งยืน
ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะ ไปตรวจสอบเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ